ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี ในอุทยานของพระราชามีต้นรุจมงคล มีลำต้นตรงแผ่กิ่งก้านสาขาสวยงาม ได้รับการยกย่องจากราชสำนักเรียกกันว่าต้นสมุกกะหรือต้นไม้พูดได้ เพราะมีเทวดาสิงอยู่ เทวราชผู้มีศักย์ใหญ่ตนหนึ่ง บังเกิดที่ต้นไม้นั้น บริเวณข้างๆ มีกอหญ้าที่มีรุกขเทวดาอาศัยอยู่ด้วย รุจจาเทวดาผู้มีศักดิ์ที่อาศัยอยู่ในต้นไม้มงคล และกุณาลิเทวดา รุกขเทวดาที่อาศัยอยู่ในกอหญ้า คบหาเป็นมิตรสหายโดยไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ที่ต่างกันแม้แต่น้อย วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะท่าน อืม ใช่ อากาศดีอย่างนี้น่าจะเกิดแต่เรื่องดีๆขึ้นนะท่านว่าไหม ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่า แต่ก็อยากให้เป็นดั่งที่ท่านว่า ครั้งนั้นพระราชาเสด็จประทับอยู่ในปราสาทเสาต้นเดียว ปราสาทเสาต้นเดียวนั้นอยู่ๆก็เกิดการสั่นไหว พวกราชบุรุษพากันกราบทูลความสั่นไหวของเสานั้นแด่พระราชา โอ้โอ้โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมปราสาทของเรามันถึงได้สั่นไหวเช่นนี้ ขอเดชะ เป็นเพราะปราสาทนั้นผุกร่อน จึงทำให้ปราสาทสั่นไหวพระเจ้าค่ะ โอ้ พวกเจ้ามัวทำอะไรกันอยู่ พวกเจ้ารู้ว่าเสาผุ พวกเจ้าก็ไปหาเสาใหม่ มาเปลี่ยนให้เราเถิด อย่าปล่อยให้ปราสาทของเราสั่นไหวอยู่เช่นนี้เลย พระเจ้าค่ะ เมื่อรู้ว่าปราสาทสั่นไหว เหตุเพราะเสาผุกร่อน พระราชาจึงรับสั่งให้ทหารรีบหาเสาใหม่มาเปลี่ยนในเร็ววัน เหล่าทหารต่างก็เร่งหาต้นไม้ใหม่มาใช้แทนเสาต้นเก่ากันอย่างจ้าละวัน ในที่สุดก็พบต้นไม้ที่เหมาะสมแล้ว พวกเราช่วยกันเร่งมือหน่อย เอาต้นไม้ต้นไหนดี เฮ้ย นั่นไง นั่นไง เอาต้นไม้ต้นนั้นสิ ต้นใหญ่เชียว น่าจะแข็งแรงดีนะพี่ เออ ดีดี แต่เอ๊ะ ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้มงคล ต้นไม้พูดได้ ต้องเรียนถามพระราชาก่อน จะตัดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ดีนะสิ พรุ่งนี้เราค่อยมากันใหม่ก็ได้ หลังจากนั้นเหล่าทหารทั้งหลายก็ได้นำเรื่องของต้นไม้กลับไปกราบทูลพระราชา พบแล้วพระเจ้าค่ะ ต้นไม้ที่เหมาะสมสำหรับทำปราสาท ว่ายังไงนะ พวกเจ้าเห็นแล้วเหรอ พระเจ้าค่ะ พวกข้าพระองค์พากันเข้าสู่พระอุทยาน ในพระอุทยานนั้นเล่า เว้นต้นไม้มงคลแล้ว ก็ไม่เห็นมีต้นอื่นๆ เนื่องจากเป็นต้นไม้มงคลเลิก พวกข้าพระองค์จึงไม่กล้าตัดต้นไม้นั้นพระเจ้าค่ะ พวกเจ้าจงพากันไปตัดเถิด จะได้ทำปราสาทให้มั่นคง เราจะตั้งต้นอื่นเป็นต้นไม้มงคลละเลิกแทน พระเจ้าค่ะ หลังจากรับคำสั่งจากพระราชาแล้ว พวกช่างไม้และทหารจึงพากันถือเครื่องมือพลีกรรมไปสู่อุทยาน วันนี้พวกเราจะมาทำพลีกรรมแก่ต้นไม้ก่อน แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยมาตัดต้นไม้ ดีเลยจ้ะลูกพี่ วันนี้เดินไปเดินมาล้ากันหมดแล้ว พวกเราทำพลีกรรมเสร็จแล้วก็กลับกันก่อนดีกว่า พรุ่งนี้เราค่อยมาตัดต้นไม้กัน เมื่อรุจจาเทวดารู้ว่าต้นไม้มงคลที่อาศัยอยู่จะถูกตัดพรุ่งนี้ก็โศกเศร้าเสียใจ เฮ้อ พวกทหารจะมาตัดต้นไม้แล้ว ทีนี้เราจะเอาต้นไม้ที่ไหนสถิตละทีนี้ เฮ้อ หมู่รุกขเทวดาที่รู้จักมักคุ้นของเทวดานั้นพากันมาไถ่ถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ครั้นได้ฟังแล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้ เรามองไม่เห็นหนทางที่จะช่วยท่านได้จริงๆ นั่นนะสิ ในอุทยานนี้ก็มีต้นไม้ใหญ่แค่ต้นนี้ต้นเดียว กุสนาลิเทวดา เทวดาที่อาศัยอยู่ในกอหญ้าที่มีฐานะต่ำ เมื่อรู้ว่ามีเหตุเกิดขึ้นกับมิตรที่มีฐานะสูงที่สถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ ก็มาปลอบใจและคิดหาวิธีการแก้ไข เทวดาที่อยู่ในก่อหญ้าได้มาพูดกับเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ว่า ช่างเถอะอย่ามัวเสียใจเลย เราจะไม่ให้คนตัดต้นไม้นั้น ในวันพรุ่งนี้เวลาพวกช่างมา ท่านคอยดูเถิด เราจะจัดการแก้ปัญหานี้เอง รุ่งเช้า ทหารและนายช่างถือเครื่องมือพากันเดินเข้ามาในอุทยาน เตรียมตัวที่จะตัดต้นไม้มงคล เฮ้ย เช้านี้อากาศดีจริงๆเว้ย ทำงานกันเถอะพวกเรา รีบตัดไป จะได้รีบไปซ่อมเสาปราสาท ฮึบ เออ เช้าเช้าอย่างนี้แรงกำลังดีเลยล่ะลูกพี่ อ้าว ลุยเลยพวกเรา เทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ เมื่อเห็นพวกช่างและทหารกำลังเดินรุดหน้าเข้ามาหาตน จึงพูดขึ้นว่า ทำยังไงดีล่ะท่าน พวกทหารเข้ามาตัดต้นไม้กันแล้ว เทวดาที่สถิตอยู่ในกอหญ้าจึงพูดให้กำลังใจว่า ท่านอย่ากังวลไปเลย เดี๋ยวเราจะจัดการเอง เมื่อทหารกับนายช่างเดินเข้ามาใกล้ต้นไม้ เทวดาที่อาศัยอยู่ในกอหญ้าจึงแปลงกายเป็นกิ้งก่าวิ่งนำทางพวกช่างไม้เข้าไปสู่โคนต้นไม้มงคล กระทำประหนึ่งว่าที่ต้นไม้มงคลต้นนั้นที่ทหารและช่างกำลังจะตัดเป็นโพรงอยู่ข้างในที่เป็นที่อยู่อาศัยของกิ้งก่าตัวนั้น เมื่อพวกทหารและช่างเดินเข้ามาถึงต้นไม้และเห็นว่าต้นไม้นั้นเป็นโพรงจึงพูดกันว่า อ้าว ต้นไม้นี้เป็นโพรงหรือเนี่ย ทำไมเมื่อวานเจ้าไม่ตรวจให้ดีๆ เสียเวลาไหมเนี่ย แย่เลย ถ้าเอาต้นไม้ต้นนี้ไปทำเสาปราสาทต้องล่มแน่ๆ งานนี้โดนด่าอีกแน่พวกเรา เจ้านี่ทำงานไม่ได้เรื่องเลย ไปเลยไป รีบไปหาต้นไม้ต้นอื่นเลย ในอุทยานไม่มี เจ้าก็ต้องไปหาที่อื่น ไปหาในป่าโน่น ไปเลย เฮ้ย เหนื่อยอีกแล้วสิพวกเรา และแล้วแผนที่เทวดาในกอหญ้าได้วางเอาไว้ก็ประสบความสำเร็จ ทหารและช่างไม้เลิกล้มความคิดที่จะตัดต้นไม้มงคล เหล่าลูกเทวดาต่างๆก็แสดงความยินดีกับรุจจาเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้มงคลนั้น จึงได้จัดการประชุมกลุ่มรุกขเทวดาขึ้นเพื่อแสดงความดีใจกับรุจจาเทวดาที่ไม่ต้องเสียต้นไม้มงคลแหล่งที่อยู่อาศัยของตน เราได้วิมานของเรากลับคืนมาแล้ว ดูก่อนเทพเจ้าผู้เจริญทั้งหลาย ชาวเราถึงจะเป็นเทวดามเหสักไม่รู้อุบายนี้เพราะปัญญาทึบ ส่วนเทวดาผู้ต่ำต้อยที่อาศัยอยู่ในกอหญ้าได้กระทำให้เราเป็นเจ้าของวิมานได้ เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ที่อาศัยอยู่ในต้นไม้มงคลนั้นก็ได้กล่าวขึ้นว่า ตัวเราเองแม้จะเป็นเทวดาผู้มีศักดิ์มากก็ไม่อาจบำบัดทุกข์ที่เกิดขึ้นแก่ตัวเราเองได้ แต่เทวดาผู้มีศักดิ์น้อยผู้เป็นเพื่อนของเราที่อาศัยอยู่ในกอหญ้านั้นกลับมีดวงปัญญาที่สามารถช่วยเราได้ เพราะเป็นคนฉลาดและมีดวงปัญญามาก ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายผู้มีศักดิ์ใหญ่จึงไม่ควรดูถูกเทวดาผู้มีศักดิ์น้อย หากท่านประสงค์จะพ้นทุกข์ก็ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงความเสมอกันและความวิเศษกว่ากัน พวกท่านพึงคบมิตรทั้งต่ำและประณีตทั้งเท่ากันและสูงกว่าเถิด รุจจาเทวดาได้แสดงธรรมแก่หมู่เทวดาด้วยคาถานี้และดำรงอยู่ชั่วอายุไขแล้วก็ได้สิ้นอายุไขไปตามยถากรรม หลังจากนั้นในชาติต่อมาเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ได้เกิดใหม่มาเป็นเศรษฐีมีนามว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ส่วนเทวดาในกอหญ้าผู้มีศักดิ์ต่ำนั้นก็ได้มาเกิดเป็นมิตรของเศรษฐีที่มีฐานะต่ำต้อยกว่า แต่ถึงกระนั้นท่านเศรษฐีก็ไม่ได้ดูถูกผู้เป็นมิตรที่มีฐานะต่ำต้อย แต่กลับแต่งตั้งให้มิตรผู้มีฐานะต่ำต้อยนั้นเป็นผู้ดูแลสมบัติทั้งหมดของตน เหล่าบรรดาญาติพวกพ้องของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีต่างแสดงความไม่พอใจ และขอให้ท่านเศรษฐีเลิกคบกับมิตรผู้นั้นจึงทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นในบ้าน ท่านเศรษฐีเชื่อฉันเถอะอย่าคบหากับบุคคลท่านนี้เลย พวกเราไม่เข้าใจว่าท่านคบกับบุคคลที่ต่ำต้อยกว่าได้เช่นไร ท่านเศรษฐีดูเอาเถอะคนผู้นี้ไม่ทัดเทียมกับท่านเลย ทั้งชาติ โคตร ทรัพย์ และธัญชาติ ธรรมดาความสนิทสนมกัน ฉันมิตร กับคนที่ต่ำกว่าก็ดี คนที่เสมอกันก็ดี คนที่สูงกว่าก็ดี ควรกระทำทั้งนั้น พวกท่านหยุดพูดเถิด เราได้ตัดสินใจแล้ว แม้ว่าเหล่าบรรดาญาติของเศรษฐีจะว่ากล่าวตักเตือนอย่างไร ท่านเศรษฐีก็ยังคงเชื่อใจในมิตรผู้ต่ำกว่านั้น และไม่ยอมไล่ให้ออกไปไหนเลย เป็นเพราะด้วยบุญเก่าที่มิตรผู้มีฐานะต่ำกว่าเคยช่วยท่านเศรษฐีไว้ในชาติที่แล้วนั่นเอง ถึงมาในชาตินี้แม้จะมีฐานะที่ต่ำกว่ามากแค่ไหน ท่านเศรษฐีก็ยังให้เกียรติ รัก และดูแลไว้ใจมากกว่าญาติของตน เพราะมิตรผู้นี้เคยทำคุณและช่วยชีวิตท่านเศรษฐีมาตั้งแต่ในอดีตชาติ ดังนั้นเราจึงไม่ควรดูถูกคนที่มีฐานะต่ำต้อยกว่า เพราะเราอาจจะได้พึ่งพาเขาในเวลาที่จำเป็น เพราะบางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่มีปัญญาดีกว่า และเราก็ใช่ว่าจะรู้และสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง การคบมิตรนั้นจึงควรคบไว้ทั้งฐานะสูงกว่า ฐานะเสมอกัน และฐานะต่ำกว่า